9 ประเทศอินโดนีเซีย คำทักทาย Selamat siang เมืองหลวง จาการ์ตา ผู้นำประจำชาติ นายซูซิโล บัมบัง ยูโดโยโน ประธานาธิบดีคนที่ 6 ไม่มีนายกรัฐมนตรี สกุลเงิน
ขอบรั้วชน
รูเปีย
พี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้าน
การแต่งกายประจำชาติ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
ดอกไม้ประจำชาติ ดอกกล้วยไม้ราตรี
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยน
สัตว์ประจำชาติ มังกรโคโมโด
วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้ว
อาหารประจำชาติ
รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจ
กาโดกาโด